ด
จำเลยอะ ยังงาม
นี่บังลายงามันนำกัน
เออ
อื้อ คันมีขาหลังอีกบ่
เดี๋ยว
เบิ้งน้ำไหลแบบ
อันนี้
งามไปเลยอะเสือ
จุดที่เหลือไอ้กระจอมวันนู้นด้วย
สีมันสดเด้
กระจอมไอ้
สีมันสดแห้ง
เนี่ย
สร้างน้อยนี่เป็นสูงแรง
ตัว
สวัสดีนะครับ สวัสดี ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ <coughs> ช้างพร้อมนะครับ คนยังไม่พร้อมตอนนี้
ไอ้รุดนะ เราไปตกจะออกไอ้บ้านนู้นไอ้ออกบ้านด้วยไอ้ตัดออกบ้าน
ช้างเตรียมตัวแล้วนะครับ เสร็จแล้ว
ให้ควานพงให้ พานอาร์ตให้อ้นได้นะ ให้
กระโดดมาได้นะครับ
ออส
ตัดเองเลยเหรอ
พายออสได้นะ
รัดเองเลย รัดเองไอ้ที่กัน
พายเสือก็ได้
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ
มา
โยนแฝดสยามเลยเด้อ
สี ช่างฝีมือนะครับวาดลายได้สวยคุณแม่
มีคนเบิ่งอยู่หลายเลย
ดูนะครับ ช่างฝีมือนะครับ ดูสีสดมากเลยอ่ะ
ต้องดูข้างหน้าแม่
เดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้านะครับ ข้างหน้าสดกว่านี้นะ ข้างหน้า ดูในโทรศัพท์ มันจะสดมากนะ ดูในโทรศัพท์สดมากนะครับ สวยมากนะลาย สวัสดีนะครับ คุณแม่สวัสดีนะครับ นี่ งามไหม น้ำลายมันงามแห้งเลย สีสดแห้งเลย ลายสุดยอดเลย ยังงามเลยไหม นี่นะครับคุณแม่ดูเด้อข้างหน้านะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลย สีมันสดไง สีแดงมันจะออกสดมากแล้วทีนี้มันจะสวย มันดูแบบ แต่ดูตาเปล่าอย่างนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ แต่พอมาดูในไลฟ์สวยมากนะครับ สีมันจะออกสดมากไง สีจะสดมากก็เลยสวย คุณแม่แสบน้อยนะครับ สวัสดีนะครับกราบสวัสดีแม่ซีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมรอแห่นะครับเขาบอกว่าแห่บ่ายโมง ก่อนถึงเวลาก็มาไลฟ์ก่อนนะครับกว่าจะถึงบ่ายโมง ว่าเขาบอกว่าเตรียมแห่บ่ายโมง ตอนนี้ก็มา ไลฟ์ให้แม่ชมกันก่อน เวลาแห่ก็ลงไลฟ์นะครับ ฝนโอเคนะครับ เป็นใจตอนนี้ฝนก็คือกำลังจะ ลินๆนิดนะครับ ฝนไม่ตกหนักนะ
เที่ยงแล้วเนาะ
โอ้ถ้าฝนตกหนักก็ลำบาก
โอ้ยเที่ยงกระจอมไอ้กระจอมเราอยู่มั้ง กระจอมเราอยู่มั้ง
ถ้าฝนตกหนักก็ลำบากนะครับ
ไอ้เที่ยงกระจอมมา
เพราะว่า แต่ถ้าฝนตกดีอย่างหนึ่งคือช้างไม่ร้อนนะครับ ช้างไม่ร้อน ช้างก็จะไม่ร้อนนะครับ อากาศเย็นสบาย แต่เวลาคนแล้วหนาวเนาะ
สองปีไปเซิร์ฟเนี่ย
คนนะครับหนาว แต่ถ้าอากาศร้อนกับอากาศฝนตกผมว่าเลือกฝนตกดีกว่านะครับ ช้างเขาจะได้เย็นสบาย เวลาเรา เดินแห่เดินอะไรจะได้เย็นสบาย ก่อนแห่ก็เจ้าภาพจัดเต็มนะครับ อ้อยนะครับ
เจ้ากันแน่
จัดอ้อยให้กินเต็มเลย ผมก็เอา หญ้าขึ้นรถไฟฟ้าเต็มเลยนะ สงสัยหญ้า ตอนนี้หญ้าขายยังไม่ออกนะครับ เพราะว่ามีอ้อยให้กิน เขาก็จะเลือกกินอ้อย เขาจะไม่กินหญ้านะครับ ว่าหญ้าไม่หวานเนาะ หญ้าไม่หวานเหมือนอ้อย ฝั่งนู้นก็มี เชือกหนึ่ง
อารมณ์มีก้าวคนนี้ ป้าคุยกลางคุยโมกลางที่นู้น
ตอนนี้เขากำลังทำพิธีนะครับเดี๋ยวสักพักก็แห่แล้วเพราะว่าเริ่มทำพิธีแล้ว
กลางที่นู้น
กำลังทำพิธีนะครับ ตอนนี้
เนี่ยทรุย
เออ ดูลายพี่เซมนะครับ สุดยอดเลยลายเนี่ย ใส่สีแดงอ่ะ <coughs> ใส่สีแดงจะมองขึ้นนะครับ
ตรงนี้นายอยู่นู้น
มันจะสดมากเลยสีแดง ลายมันจะสดจะสวยมากเลย ลายสีแดงอ่ะ
นี่โน่นเนาะ
ถึงแล้วแม่กลับแล้วเด้อ เข้าไปดูในไลฟ์เดี๋ยวไปดูในไลฟ์
มันเข้าเล็กๆนี้
ค่ะท่านสวัสดีค่ะ
ครับ
เขาอยากจะมาแต่ว่ามัน เดี๋ยวกลับกรุงเทพไม่ทัน
กลับได้แล้วครับนี่ โชคดีนะครับ เดินทางปลอดภัย
เราพนมมือ พนมมือ
เดินทางปลอดภัยกันไม่เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ
พนมมือกับพนมมือนะ เอาบอกนะโมไปก็
เจ็บขาก็มาอยู่แต่บ้าน
ดูไลฟ์ค่ะ ทีมงานช้างป่า
ไม่หัง
เดี๋ยวผมก็ลงไลฟ์แล้ว
มาตาปิตุนัง
แม่ FC นะครับตามมา
วัฏทาเป
ชม
วันทามิ สาธรัง เอากราบกราบมุดไม่ดวง
กราบท่านมีดวงก็บอกกราบอีกครั้งหนึ่ง
กราบ กราบเดี๋ยว กราบกราบเซงมันจะ
ดีอย่างหนึ่งคือแบบเขาเตรียมอาหารไว้ให้ช้างกินเยอะนะครับ
ไม่ดวงตัวอย่างเตกราบไม่คนนี้
พอช้างกินเยอะเขาอิ่ม เวลาเหเนี่ย เขาจะไม่กระดุกกระดิกนะครับ เพราะว่าเขาอิ่มไง แต่ถ้าไปบางหมู่บ้านแบบไม่ค่อยมีหญ้าให้กินนะครับ เหเราก็ต้องแบบหา
โยโทโส
หญ้าหาอะไรให้กินอย่างเงี้ย เขาก็จะกระดุกกระดิกนะครับ แต่ถ้า
โมหจิตัง
เขากินอิ่มปุ๊บเขาก็จะแบบเดินแล้วจะพาไปนะครับ
พุทธัสมิง
สบาย
ธรรมสมิง
ซุ้มเขียวพัฒนาแล้วมีช่างเขียนหน้าเอง
สังฆรัสมิง
คุณแม่นี่สวัสดีนะครับคุณแม่เหมียวสวัสดีครับ
ปาโตปายา
สวัสดีนะครับ
ทัสสเม
กราบสวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะครับกราบสวัสดีนะครับ
สัพพะโสสัง
ใช่นะครับไม่ต้องไปเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนซุ้มเขียวไม่มีช่างเขียนหน้าให้
สัพพะปาปัง
ก็ต้องหาช่างนะครับ
วินาศสันตุ
โอเคโชคดีนะครับ โชคดีครับโชคดีครับ
กายกัมมัง
โอ้โชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัย
วจีกัมมัง มโนกัมมัง
ครับผม
กายกรรมสาม
กินอิ่มนอนหลับจบข่าว
วจีกรรมสี่
ไปบางหมู่บ้านเนอะมันมีเหมือนกันนะครับแบบหมู่บ้านที่แบบไม่มีหญ้านะ
มโนกรรมสาม แม้นกรรมของข้าพเจ้า
ไม่มีหญ้าตามข้างทางอย่างเงี้ยมีต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับไม่มีมีเหมือนกันนะครับบางหมู่บ้าน
ได้ทำผิดพลาด ได้ประมาทบิดา
เราไปตัดต้นกล้วยต้นอ้อยเขาไม่ได้นะเขาจับนะครับเขาปรับนะ
ได้ประมาทคุณบิดา
เออบางหมู่บ้านเขาปรับนะครับเขาไม่ให้กินนะ
ได้ประมาทกันมา
สวัสดีนะครับคุณแม่พิญญานะครับคุณตานิดนะครับสวัสดีกราบสวัสดีแม่
ด้วยกายก็ดี
FC ทุกท่านนะครับ
ด้วยใจก็ดี
บางหมู่บ้านเนี่ยคือเราไปเห็นว่าต้นกล้วยต้นอะไรนะครับเนาะเราอยากให้ช้างได้กินเราไปตัดของเขาอย่างเงี้ย
ด้วยวาจาก็ดี ด้วยเจตนาก็ด
เขาด่าเขาว่านะครับ
ี
แต่บางหมู่บ้านเนี่ยตัดเลยเขาไม่ว่าหรอกเอาเลยแล้วแต่อยากกินีแล้วจะตัด
ไม่ได้เจตนาก็ด
อยากตัดก็ตัดเลยเขาไม่ได้ว่านะครับบางหมู่บ้าน
ขออโหสิกรรม
ก็แล้วแต่หมู่บ้านนะครับ บางหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้หรอกเราก็ต้องดูก่อนว่า
นำเสียทุกโทษ
แต่ละพื้นที่
โปรดข้าพเจ้า
พื้นที่ไหนบางหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าให้ตัดเลยนะครับ
เท้าแทบเท้า
อยากให้ช้างกินก็ตัดเลย
เข้าสู่พระนิพพาน
บางหมู่บ้านเนี่ยไปแตะของเขาไม่ได้นะครับ ต้นละ500นะต้นกล้วยนะ
ขอพระนิพพานะ
ต้นละ500ต้นละ1,000นะครับ เคยเจอนะครับ
ปิโยโหตุ
ก้านมะพร้าวก้านละ1,000นะครับ เคยเจอเหมือนกันนะครับ
มาตาปิตา
เพราะว่าบางหมู่บ้านก็เขาห่วงเนาะ
ทวารตเย
ธรรมดานะเป็นของของเขาไง มันเป็นของของเขาเขาก็ห่วง
ชักตัง
ธรรมดา
สัพพังอปรทัง
โอ้ลายพี่เซมสวยมากเลยนะครับ
ธรรมตุโน
เมื่อก่อนเวลาจะไปออกงานอย่างเงี้ยต้องหาช่างนะ
พันเต
ต้องหาช่างมาเขียนหน้าให้
หมอเซง
แต่ตอนนี้ก็คือมีช่างประจำซุ้มนะครับ
อุกาสะ ขมามิพันเต
ง่ายหน่อย
อุกาสะ
มีช่างอยู่ประจำซุ้มเลยง่าย
ขมามิพันเต
แต่ก่อนก็ต้องหาคนมาเขียนให้
อุกาสะ ขมามิพันเต มามอบเส้น
เดี๋ยวก็เสร็จพิธีก็เดี๋ยวก็จะได้เริ่มแห่แล้วครับเนี่ย
ทุกโอ้ย ในแน่ก่อนจอที่คือเกี่ยวกับมอบเส้น ลาจิบูนขอโทษเลยสิ่งที่ ปอนบุญวัวที่มีอตอนหนูก็บอกกับโหสิกรรมด้วยอนุโมทนาบุญรางวัลนั่นเอง
เออ ดูนะครับ
อ่ะ อะไรอะไร อะไรอะไรนะ มอบไปแล้ว
พอออกมาอย่างนี้นะครับพี่เซมดูตัวเล็กเลยนะครับอยู่บ้านดูตัวใหญ่นะ
นะ ให้คนปรองนำโทษก่อน
พอมาเข้าเพื่อนเยอะเจอตัวใหญ่กว่าอย่างเงี้ยดูตัวเล็กเลยนะครับ
บุญ ขอขมาลาโทษแม้สิ่งที่ทำไม่ดีตอนที่จะเกิดพระภิกษุสงฆ์การจิตบุญประพฤติปฏิบัติอยู่ในกิจของสงฆ์ ต่อ ลุกไปเติม การจิตบุญประพฤติปฏิบัติอยู่ในสงฆ์
เวลาเขาเจอช้างตัวใหญ่กว่าเขาก็จะ
บูจีกับประพฤติตัวอ้อมไปถ้าว่าไปอ้อมเกิดเข้าสุขเข้าสารเกิดเข้าบาตรไป
กลัวนะครับเขาจะกลัว ดีนะครับแบบว่าเวลาเจอเพื่อนที่ ตัวใหญ่กว่าอย่างเงี้ยกลัว
รอจนอะไรเอ้า
บางเชือกไม่กลัวนะเจอตัวใหญ่ก็ไม่กลัวเขานะ
ขอให้ดีมอบไปดีเติ้ล
บางเชือกไม่กลัวหรอก ตัวใหญ่ก็ไม่กลัว แต่พี่แซมนิสัยดีหนึ่งคือเวลาเจอตัวใหญ่เนี่ยกลัวเขานะครับอ่อนน้อมถ่อมตนดิ
ว้าวเลย สมัยโม โอ้ยพอก่อนมันเจ้า เฮ้ยกราบไปดวงกันแน่กราบลูกมีดวง
มาอีกแล้วนะครับฝน
กราบลูกมีดวง
ท้องฟ้า
กราบดีเกิน
มาอีกแล้ว มาแล้วครับคุณแม่เริ่มมาอีกแล้ว
เฮ้ยเร็วแล้วเฮ้ยแม่
เริ่มมืดมาอีกแล้วโอ้ยให้เฮเสร็จก่อนค่อยตกนะครับ
ยามา นึกว่าเอโปรยในโดนเฮงดื้อเนี่ย
บรรยากาศดีอยู่วันนี้
กลับเคลีย
ให้เฮเสร็จก่อนค่อยตก
เร็วแล้วเฮ้ยเร็วเร็วเจ๊เคยได้
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับกราบสวัสดีนะครับ
เอ๊ะโลก บานไอ้ไหน แล้วก็เราออนเฮ้ยไงเนี่ย
แล้วก็อยู่ในเขตแถวบ้านตัวบ้านหมู่บ้านตัวเองนะคุณแม่มาจาก
โอ้คุณคุณแอออมได้นี่เติม
ซุ้มจากนี้ก็ประมาณนะ
ที่พื้นยืนทำ
4 กิโล5 กิโลนะไม่ค่อยไกลนะประมาณ 4-5 โล
เจแม่ นะ สวัสดีอธิษฐาน
มีแต่ช้างงานะครับ วันนี้มีแต่ช้างงานะครับ
เฮ้ย ไอ้เฮ้ยเร็วเร็ว
มีแต่ช้างงาเลยวันนี้
เร็ว
ช้างงามาประชันกันเยอะนะครับ วันนี้
สอนครูเองทำให้รู้ว่ารู้ไอ้สอนครู โดยที่ก็เจ้าบุญบูชา กราบลาที่โตที่
แห่ก็ไม่ไกลนะครับแห่จากบ้านนี้ไปวัดก็ประมาณกิโลหนึ่ง แห่ไม่ค่อยไกลนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะได้แห่อ้อมหมู่บ้านหรือเปล่าแต่ถ้าเขาไม่อ้อมหมู่บ้านก็เดินจาก บ้านเจ้าภาพไปวัดก็ไม่ไกลประมาณกิโลหนึ่ง ประมาณกิโลหนึ่ง
โนในกับเที่ยงครึ่งแล้วรู้เลยเตรียมตัว สิ่งเนี้ยที่จริงแน่แห่นี่นั่งกับเลิก
เตรียมพร้อม
ที่ บวยตุงยูโอ
ช้างพร้อมนานนะครับช้างมาถึงก็เตรียมตัวเลยนะ
เจ้าเนี่ยไปก่อนตุงยู
ช้างมาถึงก็เตรียมตัวตอนนี้คือรอรถแห่มาแล้ว รอรถแห่
แม่เนี่ยจะขึ้นไปจะทูโป้ไว้ทูเนี่ย
ช้างทำเวลานะครับช้างมาถึงก็เตรียมตัวเลย
ทำใจที่
อาร์ต
ทูโป้ ได้เนี่ย
นายกูมาเองนะคือ กูมาประกันมงเราเลย มาเจียงไรเลย
เอามาใกล้ว่า
โอเคนะครับเดี๋ยวจะถึงเวลาแห่แล้วผมจะขอลงก่อนนะ
เจ๊งกับเจ้าว่า
ว่าผมจะ
ตัวเอง
ดูช้างนะครับขอลงก่อน กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับคุณแม่ไปทางช่องนู้นนะ ไปช่องครูเสือนะครับ
เตรียมพร้อม
ว่าจะได้เวลาแห่แล้วเดี๋ยวผมจะขอลงก่อนนะครับกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับย้ายช่องนะครับย้ายไปช่องฝั่งนู้นนะครับคุณแม่ เพราะว่าจะถึงเวลาแห่แล้ว กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ
ระบบมีแต่